คมชัดลึกอวอร์ดสาขาลูกทุ่งศิลปินหมอลำซอฟต์พาวเวอร์กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะล่าสุดค่ะเปิดมานะคะสาขารุ่นพี่ค่ะนั่นก็คือสาขาลูกทุ่ง
ครับผม
หมอลำนะคะซอฟต์พาวเวอร์ยอดนิยมค่ะก็คือเป็นฝั่งของรุ่นพี่ค่ะที่
หมอลำซอฟต์พาวเวอร์ อือฮึ ครับ
เรียกได้ว่ามี5ท่านเหมือนกันนะคะที่ติด top มาอันนี้ก็ทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดก็เปิดให้เสนอชื่อเหมือนกันค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็มีแฟนคลับ FC นะคะให้กระแสความสนใจเช่นกันค่ะ
ครับ
อ่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับได้ประกาศมาบอกว่าให้เสนอรายชื่อนะครับสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มี FC แฟนคลับของหมอลำนะครับแห่เสนอรายชื่อศิลปินกันเข้าไปเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
แล้วศิลปินที่ติด top เข้าไปอ่ะคือมีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยเราก็ยังแอบแบบแอบแปลกใจเนาะ
ดาวรุ่ง รุ่นเยาว์ฮะ
เรายังคุยกันแอบแปลกใจอยู่เลยว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะมีแยกรุ่นอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ่า ค่ะ
ทำไมมีแต่เด็กๆเลย
ค่ะเออ
เนาะ ทำไมไม่มีแบบว่าศิลปินรุ่นแบบ
รุ่นพี
รุ่น่พี่ที่มีฐานแฟนคลับเยอะๆอะไรเงี้ยทำไมไม่มีอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้หลังจากนั้นทางคมชัดลึกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ
รู้สึกแหละว่าคนคงโหวตเข้าไปเยอะมากสาขาลูกทุ่งหมอลำเนี่ยเขาก็เลยแยกเหมือนจะแยก
ค่ะ ใช่
เนาะ
แยกเป็นรุ่นไปอ่า
อืม
แล้วทีนี้ฝั่งรุ่นพี่ล่ะคะมีใครกันบ้างนะคะอันนี้เป็นเพียงการเปิดเสนอรายชื่อนะคะเป็นแค่น้ำจิ้มค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับผมล่าสุดนะครับทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับก็ได้โพสต์เป็น นี่เนาะเป็นภาพเป็นแคปชั่นนี้นะครับพร้อมกับภาพศิลปินทั้ง5ท่านเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกว่าฝั่งรุ่นพี่เวอร์หนึ่งไหมเหมือน
ค่ะ
ศิลปินลูกทุ่งหมอลำแฮชแท็กซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมของไทยนะครับวงการรุ่นพี่ลูกทุ่งหมอลำปีนี้มาแรงเช่นกันบางส่วนของวงการลูกทุ่งหมอลำนะวันนี้แอดมินมาเปิดรายชื่อเป็นน้ำจิ้มก่อน
อ่า ค่ะ
การนำเสนอรายชื่อนะจ๊ะ
ค่ะ
ออกก่อนการเสนอรายชื่อ ก็มีทั้งหมด5ท่านนะครับก็คือมี
อ่า
คุณพี่ต่ายนะครับต่ายอรไทยนะครับแล้วก็มีพี่ไผ่
ค่ะ ต่ายอรทัย คุณไผ่พงศธ
พงศธรครับแล้วก็มีคุณน้องแอนอรดีครับผมแล้วก็มีน้องลำไยไหทองคำนะครับแล้วก็อีกคนนึงคือ
ร น้องแอนอรดีค่ะ ลำไย ไหทองคำ สอนรามน้ำเพชร
ลิเกนี่อ๋อเหรอเอาแล้ว
อ่าใช่
อ๋อนี่คืออันนี้คือรวมทั้งศิลปินลูกทุ่งแล้วก็ศิลปินอินดี้เพราะว่า
อ่า ศิลปินลูกทุ่งหมอลำซอฟต์พาวเวอร์
แล้วก็มีทั้งหมอลำอย่างคุณแอลดีอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งลิเกอีกนะ
อ่า เป็นมีคำว่าวัฒนธรรมของไทยด้วย
อื ม
ก็คือเป็นทุกคนน่ะเป็นในหนึ่งส่วนของวัฒนธรรมของไทยเรา
อ๋อ
ซึ่งไทยเรามีหลายพื้นหลายภาคเนาะก็จะมีประเพณีเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยหลายหลายอย่างเลยนะคะซึ่งเนี่ยทั้งลูกทุ่งเนาะคุณตายเนี่ยไทย
ครับ ครับผม อ่า
หมอลำคุณแอนลูกทุ่งอินดี้ก็ก็เป็นอีกวัฒนธรรมใช่ไหมลิเก
อือฮึ ลำไยใช่ อื
ซึ่งที่ทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดนะคะได้เปิดเสนอมาเป็น5ท่านนี้เรียกได้ว่าเบอร์หนึ่ง
ม อ่าฮะ
เบอร์หนึ่งก็คือน่าจะมีเบอร์สองเบอร์สามตามมาไหมและทีนี้
ครับ แล้ว แล้วทีนี้นะครับพอหลังจากที่เสนอรายชื่อทั้ง5ท่านขึ้นมาก็มี FC แฟนคลับเข้าไป
ค่ะ
เสนอรายชื่อเพิ่มเหมือนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่นำมาอยู่คือเห็นเสนอเข้ามาเยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นชื่อของซอแอนอรดี
ค่ะโอ้โห
เท่าที่เราไปอ่านคอมเมนต์นะ
ใช่ค่ะ
ชื่อของซอแอนอรดีนะครับมีคนเสนอเข้ามาเยอะที่สุดในสาขานี้ครับ
ค่ะ รองลงมาก็คือพี่ต่าย
พี่ต่ายแล้วก็คุณไผ่พงศธรนะครับแล้วก็เป็นลำไยนะ
อา ค่ะ ก็ ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าเอ๊ะแฟนคลับ
อือฮึ
FC เนาะก็ไม่ได้เสนอเวอร์ชันรุ่นพี่เข้าไป
ครับ อ่าฮะ
ทางด้านของฉันก็ได้ปล่อยผังรายชื่อออกมาเป็นเวอร์ชันหนึ่งนี่แหละ
ครับผม
ชอบใครรักใครนะคะตอนนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่คมชัดลึกอวอร์ดได้นะคะไปเพื่อส่งกำลังใจไปเพื่อเสนอชื่อไปเพื่อกดถูกใจให้กับศิลปินที่ท่านชื่นชอบกันค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ
ครับผม ใช่ครับก็เสนอรายชื่อศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับเพื่อให้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้นะครับผมเนาะเป็นรางวัลเกียรติยศนะถ้าศิลปินคนไหนได้รับก็คือเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กับศิลปินท่านนั้นนะครับเราในฐานะ
ค่ะ
FC แฟนคลับเนาะก็ รักและก็ชื่นชอบศิลปินเราก็ช่วยกันผลักดันส่งเสริมเขาเนาะ
ค่ะ ใช่
อืม
หลังจากใต้โพสต์นี้ก็มีคอมเมนต์ประมาณเกือบ100คอมเมนต์เนาะที่เสนอชื่อเข้ามาอีกเรื่องก็คืออย่างที่บ่าวโจ้ได้บอกว่าคุณแอนก็คือเยอะที่สุดนะคะแล้วทีนี้
อือฮึ ครับ ครับผม
เรามาอัปเดตตรงใต้รูปภาพกันเนาะว่าได้มี
อ่าฮะ อ๋อยอดกดไลค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
การ กดไลค์เท่าไหร่ความคิดเห็นเท่าไหร่นะคะ
อือฮึ ครับ
ก็ไล่ตามรูปภาพเลยนะคะสำหรับพี่ต่ายอรทัยนะคะก็มีกดถูกใจนะคะกดไลค์เนี่ยประมาณ147ครั้งค่ะ
ครับผม ครับ
ความคิดเห็นก็ประมาณ 6ครั้งค่ะ
6 ครั้งครับผม
แล้วก็คุณไผ่พงศธรนะคะตอนนี้กดไลค์อยู่ที่76ครั้งค่ะความคิดเห็นอยู่ที่3
ครับ
ความคิดเห็นค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีคุณแอนอรดีนะคะตอนนี้กดไลค์อยู่ที่188ค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็แสดงความคิดเห็นอยู่ที่ 42รายการนะคะ
นี่นะครับ ตามนี้เลยนะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้น้องลำไยไหทองคำค่ะความรู้สึกกดไลค์นะคะอยู่ที่70ค่ะความคิดเห็นอยู่ที่9นะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็คุณแบงค์สอนรามนะคะก็มีการกดไลค์อยู่ที่25นะคะยังไม่มีความคิดเห็นซึ่ง
อันนี้หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ทาง อันหนึ่งแล้วนะคะก็คือซึ่งทางผังความคิดเห็นนี้นะคะก็คือตัวฝั่งรุ่นพี่เนี่ยเพิ่งเปิดมา2วันนะคะแล้วก็ตอนนี้กระแสรุ่นน้องก็โอ้โหยังคงแบบว่ากระแสยังมาแรงอยู่นะคะทุกช่องทางนี่สอบถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพจเองนะคะก็โดนถามเข้ามาว่า
ครับผม อือฮึ ครับ ครับผม เขาโหวตกันวันไหน
โหวตยังไง โหวตวันไหนคือตอนนี้ยังเสนอชื่ออยู่เลยทุกคนนะคะก็ใจเย็นๆแล้วกันตอนนี้ก็เชียร์กันไปก่อนแล้วก็เชื่อว่า
ครับ
ศิลปินนะคะที่ติดรายชื่อนะคะท็อป 5เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นกันทุกคนแน่นอนค่ะ
อือฮึ ครับผมก็ต้องรออัปเดตจากทางคมชัดลึกเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่งั้นก็ติดตามเราสองคนไว้ก็ได้นะครับผมถ้ามีอะไรคืบหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับคมชัดลึกอวอร์ดเราจะมาแจ้งให้ฟัง
จะแจ้งแน่นอน ค่ะ
เนาะแต่ว่าสาวสีมีก่อนหน้านี้อ่ะวันสองวันเขาก็ได้เปิดเสนอให้เสนอรายชื่อเพลงดังยังไงอันนี้เพลงดังคืออะไร
ค่ะ ค่ะ โหเพลงดังแห่งปี67มีเพลงอะไรบ้างนะยอดนิยมแต่เราอ่ะคือแบบเห็นแฟนคลับทุกท่านก็คือน่ารักมากนะคะก็ไปเสนอเพลงศิลปินนะคะที่ตนนั้นชื่นชอบซึ่ง
อ่ะฮะ อืม ครับ ครับผม
ก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะคะแล้วบางเพลงก็มียอดวิวสูงเหมือนกันนะคะบางวิวก็ยอดเพลงยอดวิวกำลังไต่ไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าความว่าคำว่ายอดนิยมเนี่ยวัดจากอะไร
อือฮึ ครับ อือฮึ
วัด
ถ้าวัดจากยอดวิว
ก็คงจะเป็นเพลงที่มียอดวิวเยอะ
อือฮึ
แล้วคำว่าปีนี้ปี67คือหมายถึงต้นปีมกราที่ผ่านมาหรือเปล่า
อืม
หรือเราจะนับเป็นฤดูกาลเหมือนหมอลำแต่ถ้านับแต่ปี67มาก็ตัดเพลง
อือฮึ หลายเพลงเหมือนกัน
ตัดเพลงฮอยที่เราเอาเข้าไปเยอะเหมือนกันนะคะในเพลงกลุ่มหมอลำเนาะซึ่งเป็น
อือฮึอือฮึอือฮึ ครับ
ผลงานเพลงผลงานแต่งของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ภูมิเครือ
อือฮึ
แล้วก็หลายคนร้องซึ่งมีแต่เพลงดังๆนั่นเลยยอดวิวก็โอ้โห
ครับ
หลายสิบล้านวิวนะคะ
แล้วก็ยังแอบสงสัยอีกนะครับว่าเขาจะแยกไหมระหว่างเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำหรือเพลงสตริงเพลงอินดี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า เออเพราะมัน
จะแยกประเภทไหมเพราะว่า
มีประเภทหลายประเภทมากๆเลยเพลงร็อกอีกเออ
ใช่ ถ้าจะเอามาอันนี้กันจริงๆอ่ะ เราก็ว่าสู้ทางลูกทุ่งทางสตริงไม่ได้หรอกเนาะทางนู้นเขาก็คงได้
ใช่ถ้านับยอดวิวแต่ถ้า
ยอดวิวเยอะใช่ถ้าเอาแต่ยอดวิวอ่ะ
ไม่นับยอดวิวนับการเสนอชื่อ
อือฮึ
หลายเพลงเลยมีสิทธิ์ลุ้น
หรอใช่ไหม อือหือ
หลายเพลงเลยที่มียอดวิวน้อยแต่อาจมีสิทธิ์ลุ้น
ครับ อืม
เพราะว่าด้วยฐานแฟนคลับที่ใส่ใจที่เสนอชื่อเพลงเข้าไป
ครับ
แล้วก็ร่วมกัน หลังจากเสนอชื่อเสร็จเขาเปิดโหวตมาร่วมกันโหวตอีกอันเนี้ย
อืม
คืออาจมีส่วนที่เป็นยอดนิยม
ครับ
แล้วจะมีข้อกังขาไหมว่ายอดนิยมต้องยอดวิวสูงนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันเนาะตอนเนี้ย
อืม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 เนาะ ต้องรอเขาออกมาอธิบายหรือว่าประกาศตรงเนี้ยคือข้อมูลรายละเอียดตรงเนี้ยเนาะว่ายังไง
ใช่ใช่ อ่า คือตอนนี้ทางด้าน
อา
คมชัดลึกอวอร์ดนะคะเขาเหมือนกับให้เสนอชื่อไปก่อนแล้วก็เขาจะ
ครับ
list รายการที่เราคอมเมนต์เข้าไปเนี่ยออกมาเป็นการโหวตอย่างเป็นทางการแน่นอนอันนี้ต้องรอได้เลยค่ะ
ครับผม อ่ะก็ต้องรอประกาศจากทางคมชัดลึกอวอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเราสองคนก็มานี่แหละแจ้งข่าวสารให้ FC แฟนคลับนะครับได้เข้าไปโหวตกันหรือว่าเข้าไปเสนอรายชื่อศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับให้ได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้นะครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับวันนี้
อัปเดตค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจเนาะ
เนาะพูดถึงว่าเสนอเข้าไปแล้วก็มีชื่อเข้าชิงอ่ะเราคิดว่าศิลปินก็ดีใจแล้วนะ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
อ่าโอเคเนาะ
โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ